บทที่สิบแปรมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนาทปินทิกสะอารามตะตะตะโขภควาพิขูอมันเตสิพิกขโวติพระทันเตติเตพิขูภคว,วะโตปัจจโสสุงภะควา เอตัทธวจะเมตายะพิกเวเจโตวิมุตติยะอเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายญานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตาะปริจิกตายะสุสมารตายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปังสุปิณังปัสสติมนุสานังปิโยโหติ อมนุษสานาังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคีวาวิสังวาสทังวากมติสุตวาสตุตวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีติอสาสัมมุลหโกรังกาโลติอุตริงอัปติวิชันโตพัมมะโลกูปะโคโห,หติ เมตายะพิขเวเจโตวิม <Woah> ุตตยาอาเสวิตายะภาวิตายะพระมูลิกตายะยานีกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทัศนิสังสาปฏิกังขาอธิอโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิต อนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติสัตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติทัศหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติ สัพเพสตสัพเพสตตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนักระหะลันตุสัพเพปันนาเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนักระหะลันตุสัพเพปูตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนักระหะลันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนักระหะลันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนักระหะลันตุติอิเมหวปริาปนาเวลาพยาประชานีคาสุระหนักราหะตสพตะภาะปาเวลตพาประชาุตรตุ กตามมหิสัตะหากาเลหิโอทิโสพระนามิเตาเจตโตมุติสัพภาอิทธิโยอเวลาพยาปรชานีคาสุขีตัณหพระหลันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปรชานีคาสุขีตัณหพระหลันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปรชานีคาสุขีตัณหพระหลันตุสัพเพอนาริยาอเวลาพยาปรชานีคาสุขีตัณหพระหลันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาปรชานีคาสุขีตัณหพระหลันตุ สัพเพมอนุสสาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตังหระหลันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตังหประหันตุติอิเมหิสตหากาเรหิโอทิโสพระณาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิทัศสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติสัพเพปุรติมายะทิสายะสตาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตังหระหลันตุสัพเพปัชชิมายะทิสายะ สัตตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหประหะรันตุสัเพอุตรายะที่สายสัตตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหประหะรันตุสัเพทักินายะที่สายสัตตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหประหะลันตุสัเพปุรัติมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหประหะรันตุสัเพปชิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหประหะลันตุ สภเอุตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัะหะนันตุสเพทกินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนัพหะลันตุสภเหติมายะทิสายะสตาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังะหะลันตุสเพอุปริมายะทิสายะสตาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัพหะนันตุ สเพปุรติยยะที่สายยะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตังแปละลันตุสภพปชิมายะที่สายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตันแปละลันตุสภพอุตรายะที่สายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตังหแปละลันตุสเพทักกินายะที่สายยะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุกีตังหแปละลันตุ สพเพปรติมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณห์พระรันตุสพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณห์พระรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พระรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณห์พระรันตุ สพเหติมายะที่สายะปานาเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตังพระลันตุสภเอุปริมายะที่สายะปานาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังพระลันตุสเภปุรัติมายะทิสายะปูตาเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตัพระลันตุสเพปัชิมายะที่สายะปูตาเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตัพระลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังพระลันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตะนังพระลันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชา อน,นิคาสุกีตัณนังพระหัตลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุกีตัณนังพระหัตลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุกีตัณนังพระหัตลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุกีตัณนังพระหัตลันตุ สัพเพอุปริมายะที่สายะปูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณหะพระลันตุสัพเพปุรติมายะที่สายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังหะพระลันตุสัพเพปัชิมายะที่สายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณหะพระลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณหะพระลันตุสัพเพทักขินายะที่สายะปุคลาเวลาพยาประชา นิคาสุขีตนังพระหัตลันตตสพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานิคาสสขีตนังพระหัตลันตตสพปจิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานิคาสสขีตนังพระหัตลันตตสพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานิคาสสขีตนังพระหัลันตต สเพ a a, acha, uki, สเทขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระรันตุสพเเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระรันตุสพเเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระลันตุสพเพปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระลันตุ สพปุรัติมายะทิส ars, ายะอัตตะภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังแปะละลันตุสเภปทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังแปะละลันตุสเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังหปะละลันตุ สพเทขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนีคาสุขีตนังแประรันตุสภเปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหลันตุสภเปัชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนีคาสุขีตนังแปรหลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาประชาอานิคาสสกีตันังแปละลันตตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอานิคาสุกีตันังแปละลันตตสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาประชาอานิคาสสกีตันังแปละลันตตสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนา อเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนังพระรัตุสภาปุรัตติมายะทิสายะอิติโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนั่งพระรันตุสภาปุรัตติมายะทิสายะอิธิโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนั่งพระรัตนุ สภาปัจิมายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชานีคาสสกีตะนัพระรันตุสัภาอุตรายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชานีคาสสกีตะหนักระรันตุสัภาททกินายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชานีคาสสกีตระหนักระรันตุสัภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิติโยอเวลาอพยาประชานีคาสสกีตะนักระรันตุ สภาปฏิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคารสกีตังหประหันตุสัภาอุตรายะอนุทิศายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุกีตังหประหันตุสภาทักคินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาประชาอนิคารสกีตังหประหันตุสัภาเหติมายะทิศายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคารสกีตังหประหันตุสัภาอุปริมายะทิสายะอิติโยอเวลาพยาประชาอนิคารสกีตังหประหันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปริปุริสาอาเวลาอภิยาปะชานิคารสกีตันั่งพระหัตถ์หลันตุสภ์ปัติมายะทิสายะปุริสาอาเวลาอภิยาประชานิคารสกีตันั่งพระหัตถ์หลันตุสภ์อุตรายะทิสายะปุริสาอาเวลาอภิยาปะชานิคารสกีตันั่งพระหัตถ์หลันตุสภ์ทักขินายะทิสายะปุริสาอาเวลาอภิยาปะชานิคารสกีตันั่งพระหัันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุสิสัยยะปุริสาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัรหะลันตุสัพเพปัติมายะอนุสิสัยยะปุคลาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนัรหะลันตุสัพเพปัติมายะอนุสิสัยยะปุริสาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุสิสัยยะปุริสาเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตนัณหะลันตุสัพเพทกคินายะอนุสิสัยะ ปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุกีตัหนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุกีตัหนังพระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุกีตัหนังพระหรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชานิคาสุกีตัหนังพระหันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชา อน,นิคาสุคีต <tem> ัณหพระรันตุส <conditions> <ure Zone favorite> ัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุคีตังหพระรันตุสัพเพทักินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุคีตังหพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุคีตังห์พระรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุคีตังห์พระรันตุ สัพเพปสิมายะอนุทิสายะปุคละอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีตังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังปผลิหัรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสกีตังพ์ปะละลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอะริโยอเวลาพยาปชาอนิคาสกีตังพ์ปะละลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสกีตังพ์ปะหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสกีตังพ์ปะระลันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนั่งเรรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตน er ั่งเรรหะลันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตันั่งเรรหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัหนั่งเปรหะลันตุ อนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตันหงแปลรันตุสัเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์แปลรันตุสัเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์แปลรันตุสัเพปุรติมายะทิสายะเทวาเอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์แปลรันตุสเพปัชิมายะทิสายะ เทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุ ส animals, ัพเพทักกินายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนัพระะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนักระรันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนังกระรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนังกระรันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตัณห์พละลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณหงเพะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พละลันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์ละลันตุสัพเพปัติมายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์เพะลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชานิคารสกีตันางพระรัตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนิคารสกีตันางพระหัตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษยอาเวลาพยาประชาอนิคารสกีตันางพระหัตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชานิคารสกีตนางพระรัตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังนัระหัันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนะหนัระหัันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนะหนัระหัันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปฏติกาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนะนังราหัันตุ สัพเพปชิมายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชานิการสุขีตันังแพระลันตุสพัพเพอุตรายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชานิการสุขีตังห์ระลันตุสพัพเพทักขินายะที่สายะวินิปติกาอัพยาประชานิกาสุขีตังห์ระลันตุสัพเพ ปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตันังพระรันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตันังพระรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตันังพระรันตุสัพเพเหติมายะวิ ทีสายะวินิปติกาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตันังพระลันตุสเพอุตสเพอุปริมายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชา encouraged. อนิคาสุขีตันังพระลันตุอิเมหิทาสหาการรหิทิสาพาระนาเมตาเจโตม,มุติสัเพสังสัตานังปีระหนังวัชเชตาวาอปีระนายะอุปะคาตังวัชเชตาวาอนุปะคาเตนะสันตาปัง วัชเชตาวาอสันตาเปน,นะประิยาธานังวัชเชตาวาอปริยาธาเน,นนะวิเหสังวัชเชตาวาอวิเหสายะสัพเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวรินโนสุขิโนโหนตุมาทุกินโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตตตอิเมหิ อัตหากาเลหิสเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตายาติติเจโตสัพพะพยาปาทปะลิยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมะวิหารภาวนานิธิตา บทที่19บทสวดบทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิสโสกาโหนตุสเพปิบานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปัมติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทายะ สีหลังรักขันตุสพัพพาภาวนาวิภิรตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาคตาบทที่20สัพเพพุทธาพระลัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพผ랑อัลหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังผหลังรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังผหลังรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังผหลังอลหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะลักขันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะลักขันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะลักขันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจกานันจะอย่างพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพะพโสสเพพุทธาภรปัปต,ตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอาน,นิสงส์แห่งการบูชาพระตนะไรยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำํำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอ่อเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อประสักและมารทั้งหลายสมบูรณ์ทอมด้วยธนาศา,ารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณ และเจตเลยด้วยเจตุลพิธพรชัยทั้ง4คืออายุวันนาสุขะพละเธอขออนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรฐีทุกท่าน